สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะแม่เพนมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้านะคะ เอฟ ซี แม่นบอกคลิปที่ห้าแม่นเนาะก็จะเป็นแนวทางนะคะของตาปากน้ำโพมาแล้วนะคะ แล้วก็เขาฝากมาเนาะค่ะ มีทั้งฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนาอยู่ในคลิปนี้นะคะ ตาปากน้ำโพของเขาฝากมา แล้วก็แถมลาวพัฒนาของหลวงตามาด้วยนะคะ เอฟ ซี ในคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนและตาปากน้ำโพและลานตาปากน้ำโพด้วยนะคะก็แล้วก็หลวงตาด้วยนะคะอ่างวดที่แล้วเป็นจังใดเฮาก็มาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วกันก่อนแล้วค่อยมาเอาตัวเลขของมื้อนี้นะคะ หลายๆ คนที่ถาของตาแล้วก็หลานตานะคะสำหรับฮานอยและลาวพัฒนาเนาะก็ได้มาแล้วแม่เพนก็รีบเอามาทำคลิปลงให้นะคะ เอฟ ซี อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจตาแล้วก็หลานตาด้วย เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่ค่อยสบายนะคะ ตาเพิ่นอ่าเป็นเมื่อยเพลียนะคะ เอฟ ซี ไปฉีดยามาเมื่อวานนี้นะคะเมื่อนี้ไข้แน่เพิ่นว่าเนาะแม่เพิ่นว่าถ้าบ่ไหวตาก็พักผ่อนก่อนนะคะ แต่ว่าตาเพิ่นว่าไหวอยู่เนาะเพิ่นก็เลยทำส่งมาให้นะคะแม่เพ็ญก็ขอให้ตาหายเร็วๆนะคะ ให้ตาและหลานพากันดูแลกันแล้วก็รักษาสุขภาพกันให้ดีๆ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะแม่เพ็ญฝากความเป็นห่วงเป็นใยให้กับตากับหลานทุกๆคนเด้อจ้าเนาะอ่ะ ผู้ใดเป็นหยังก็ขอให้หายให้สวงให้เศร้านะคะ ส่วนคลิปนี้เนาะก็มีทั้งลาวและฮานอยอยู่ด้วยกันอย่าลืมนะคะ เอซีเบิงให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวจะว่าหาบ่เห็นจังเนาะหลายๆคนจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะเวลาลงคลิปใหม่ๆไปมันก็จะเด้งขึ้นทันทีเลยเด้อจ้าเนาะถ้าหาบ่เห็นให้เลื่อนหาเด้อของวันที่ สมมุติวันที่หนึ่งเขาก็หาเลื่อนของวันที่หนึ่งวันที่สองเขาก็หาเลื่อนของวันที่สองให้มันครบนะคะ เอฟ ซี จะมีครบทุกสำนักอยู่แล้วนะคะ นอกจากแต่ว่าแม่เพ่นว่าของผู้ใดขาดไปแม่เพ่นก็จะแจ้งให้ทราบอยู่เนาะอ่ะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะลาวพัฒนาเนาะค่ะของหลวงตาให้มาหนึ่งเม็ดเดียว หลุดนะคะ เอฟ ซี บอมาเนาะของหลวงตาให้มางวดแรกหนึ่งเม็ดเดียวหลุดค่ะบ่เข้า <coughs> เพิ่นให้เบิ้ลนะคะนี่ค่ะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งเลขออกหกหกเนาะ ส่วนของเขาฝากมาวิ่งรูดห้ากับหกมาที่หกล่างนะคะนี่ค่ะ ของเขาฝากมาจับคู่ให้เข้านะคะ เอฟ ซี ก็คือหก หกเนี่ยเพื่อนให้ห้าเจ็ดหกเจ็ดเลขออกสี่เจ็ดนะคะเสียดายแห้งแห้งเนาะเกือบเด้งบนล่างนะคะงวดนี้เอาไม่เอาขึ้นให้ได้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางฮานอยของเขาเออลาวพัฒนาของเขาฝากมานะคะ ส่วนของตาเนาะตาให้วิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดมาค่ะจับคู่ให้ชุยไปหนึ่งแต้มนะคะให้เจ็ดห้าเลขออกเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะบอเขาเนาะจับคู่บอเขาแต่วิ่งรุ่นมาอยู่ อ่ะ แต่ว่าผลฮาผลลาวพัฒนาได้ไปแล้วส่วนผลฮานอยบ่ได้เนาะเมื่อวานนี้แม่เพ่นบ่ได้ลงคลิปให้นะคะ เอฟ ซี เฮากะมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สอง ก็จะเป็นแนวทางฮานอยก่อนเนาะ เพราะว่า เลขฮานอยออกก่อนก่อนลาวพัฒนาอยู่แล้วเนาะบ่ายบ่ายอ่าถ้าผู้ใดเล่นเฉพาะกิจเนาะก็จะบ่ายสี่โมงเนาะส่วน พิเศษปกติ วี ไอ พี ก็จะมีต่อต่อกันไปอย่างละชั่วโมงชั่วโมงนะคะ เอฟ ซี อ่ะ ตาปากน้ำโพเนาะให้มาฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดห้ากับแปดจับคู่ให้ที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็แปดแปดเนาะอันนี้เป็นฮานอยรวมของตานะคะแคปหน้าจอเด้อค่ะเนาะ <coughs> เดี๋ยวมาเพ่นทวนขึ้นให้อีกเทื่อนึง ฮานอยรวมวันนี้ของตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างให้มาห้ากับแปดจับคู่ให้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็แปดแปดนั่นเองค่ะเนาะ อันนี้เป็นของตาปากน้ำโพนะคะฮานอยรวมได้แล้ว เข้ามาเอาฮานอยแยกกันเลยค่ะ ฮานอยแยกวันนี้นะคะของเขาฝากมา นอยพิเศษให้รูดที่ห้ากับหกจับคู่ที่ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้าชุดสามตัวบนก็คือห้าหกเก้าแล้วก็หกห้าแปด อันนี้เป็นฮานอยพิเศษเนาะได้ไปแล้วมาต่อฮานอยปกติ ก็ให้รูดที่ศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ชุดสองตัวมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สามส่วนชุดสามตัวบนนะคะมีศูนย์ หนึ่ง สามแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ สอง ส่วน ฮานอยปกเอ่อปกติก็ได้แล้วเนาะมาต่อฮานอย วี ไอ พี ค่ะให้รูดที่หกกับเจ็ดนะคะจับคู่ที่หก สอง หก สาม แล้วก็เจ็ด สอง เจ็ด สาม ชุดสามตัวบนมีหก เจ็ด สามแล้วก็เจ็ด หก สองนะคะแคปหน้าจอเด้อค่ะเนาะอันนี้เป็นแนวทางฮานอยแยกของเขาฝากมานะคะ อ่ะเข้ามาต่อนะคะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ วันนี้ตาให้นอยพิเศษมารูดที่ห้ากับแปดนะคะ ชุดสองตัวบนล่างมีห้าสองเออห้าศูนย์ห้าสามแปดศูนย์แปดสามนะคะ ชุดสามตัวบนมีห้าแปดสาม แล้วก็แปดห้าศูนย์ส่วนฮานอยปกติตาให้รูดที่ห้ากับแปดจับคู่ที่ห้าแปดห้าหนึ่งแปดแปดแปดหนึ่งเนาะชุดสามตัวบนมีห้าแปดหนึ่งแล้วก็แปดห้าแปดอันนี้เป็นแนวทางฮานอยปกติเนาะ เอามาต่อที่ฮานอย วี ไอ พี รูดที่หนึ่งกับสี่จับคู่ให้ชุดสองตัวบนล่างมีหนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่หกสี่เก้าชุดสามตัวบนหนึ่งสี่เก้าแล้วก็สี่หนึ่งหกนะคะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ เนาะ สำหรับฮานอยแยกนะคะที่ทุกคนรอคอยเนาะของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาวันนี้ก็ได้ไปแล้วเนาะเดี๋ยว จะ มาตามลาวพัฒนาต่อให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเลยนะคะ เอฟ ซี อยู่ในคลิปนี้เนาะ แคปหน้าจอเด้อ ได้กันหรือยังไปต่อที่ลาวพัฒนานะคะ มาค่ะลาวพัฒนาของหลวงตามาแล้วงวดนี้หลวงตาให้วิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวนะคะหลวงตาให้มาวิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวบนล่างนะคะ ชุดสามตัวมีเก้าสามสี่ชุดสองตัวมีเก้าสามเก้าสี่อย่าลืมตัดเล่นเอาสามสี่ไปเล่นด้วยเด้อจ้ะเนาะนี่ค่ะ ลาวพัฒนาหลวงตาเนาะให้มาเม็ดเดียวเหมือนเดิม <coughs> งวดที่แล้วให้หนึ่งมาตัวเดียวหลุดนะคะงวดแรกหลุดงวดที่สองมาลุ้นกันต่อนะคะนี่ค่ะ หนึ่งเม็ดเดียวบ่มางวดนี้ให้มาแปดให้มาเก้าตัวเดียวเนาะชุดสามตัวให้มาเม็ดเดียวเก้าสามสี่ชุดสองตัวมีเก้าสามเก้าสี่แล้วก็อย่าลืมเอาชุดสามตัวไปตัดเล่นด้วยเหลืออยู่อีกหนึ่งคู่ก็คือสามสี่นะคะเนาะ อ่ะมาต่อที่ของตาปากน้ำโพ ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างห้ากับแปดให้มาสามตัวบนมีหนึ่งคู่ก็คือหกหกสี่เนาะชุดสองตัวมีหกหกหกสี่ห้าสี่แปดสี่ห้าเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดนะคะ ส่วนงวดที่แล้วของตานะคะ วิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์ก็มาที่เจ็ดบนนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าชุยไปหนึ่งแต้มนะคะ งวดนี้ตาให้มาแล้ววิ่งรูดห้ากับแปดบนล่าง ชุดสามตัวบนหก หก สี่เม็ดเดียว ชุดสองตัวมีหกสี่ หกหก ห้าสี่ ห้าแปด <coughs> โอ้ยบอกผิดห้าสี่ห้าเจ็ดแล้วก็แปดสี่แปดเจ็ดนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาของหลวงตาแล้วก็ตาปากน้ำโพนะคะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้เนาะ อ่ะได้หรือยังไปต่อที่ของเขาฝากมากันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เขาฝากมาลาวพัฒนาวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาแปดกับเก้าเนาะชุดสามตัวบนมีเก้าแปดสอง แปดเก้าสามชุดสองตัวมีแปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามนั่นเองนะคะ ของเขาฝากมาสำหรับลาวพัฒนา วิ่งลูดวันนี้ให้มา แปดกับเก้าเนาะ งวดที่แล้วให้ห้ากับหก หกมาล่างนะคะ เอฟ ซี จับคู่ให้เข้าอยู่เนาะเข้าที่หก หกนั่นเองล่างเนาะ <coughs> โอ้ย <coughs> งวดนี้แปดกับเก้าชุดสามตัวบนมีเก้าแปดสอง แปดเก้าสามชุดสองตัวมีแปดสอง เก้าสอง แปดสาม เก้าสามนั่นเองค่ะอ่ะ อ่ะ วันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เนาะ ส่วนคลิปต่อไปเนาะก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของลุงโชคดี สุดใจพารวย พ่อช่างคม แม่ลิ้วพารวยเนาะอาจารย์หนุ่มกาลสินธุ์แอดมารวยนะคะ แล้วก็ของไผอีก เอฟ ซี ทั้งช่อง เนาะเดี๋ยวติดตามต่อไปว่า ลุงโชคดีจะให้ตัวใดงวดนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นกับขอลาไปก่อนค่ะ ขอกราบขอบพระคุณตาปากน้ำโพและหลานหลานแล้วก็หลวงตานะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ด้วยเนาะขอให้ทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ